ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าที่ได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผา ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วิธีการของว่านปุ๋ยทั้งขางนะคะเนาะจะได้มันก็ต้องว่านปุ๋ยเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นไง ต้องรองพื้น
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพิ่นว่านะคะขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนค่ะสวัสดีค่ะนะคะนั่นแหละพอไถกบแล้วเฮาเฮาก็หว่านรองพื้นไว้พอรองพื้นเสร็จแล้ววันนี้เฮาไถไปก็กลัวหญ้ามันจะเปื่อยเนาะค่ะเนาะหญ้ามันจะเปื่อยที่นี่ดินมันจะบ่ค่อยเข้มแห้งนะคะ
ร่องเงาด้วยค่ะ ร่องเงาอยู่เนาะค่ะ ร่องพื้นนะคะทุกคน ร่องเงาด้วยค่ะ ร่องเงาอยู่เนาะค่ะ
เพื่ออาจจะมาถือปุ๋ยเนาะค่ะเนาะถือปุ๋ยแล้ววันนี้มันก็จะห่อนห่อนแล้วมันก็สิเหี่ยวลงเนาะค่ะเนาะเฮาก็ใส่ตั้งขางเอาจังซี่เนาะค่ะ จะได้จังใดกะ ถ้าเฮาไถไว้แล้วรอบนึงเฮาปั่นไว้แล้วถ้าเฮาสิยกร่องนี่ เฮาเฮ็ดตั้งแต่ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเฮาหว่านหว่านรองพื้นตั้งแต่เฮาไถไถกบ
ย่านฝนนะคะ ต้องรีบทำนะคะ
เพราะว่าจังใดเฮากะ จังใดเฮากะปลูกไปแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้บอกไปจังใดเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาไปใส่อัน เพื่ออาจจะมาถือปุ๋ยเนาะค่ะเนาะถือปุ๋ยแล้ววันนี้มันก็จะห่อนห่อนแล้วมันก็สิเหี่ยวลงเนาะค่ะเนาะเฮาก็ใส่ตั้งขางเอาจังซี่เนาะค่ะ จะได้จังใดกะ
ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าที่ได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผา ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะ ทุกคน
นี่ค่ะ วิธีการของเขาฝากอัน อันเบิ้งให้จบให้น้ำแน่ค่ะ <laughs> ฝากข้างขางจะสินี่พอเวลาเพิ่นโตมาแล้วเพิ่นก็เอาหากมากินคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้างบนนี่เฮาก็สิใส่ใส่ใส่ ใส่ฝุ่นเนาะค่ะเนาะใส่ฝุ่นพวกมุ่นหมู
นะคะนี่ค่ะ ก็ไถร่องให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮากะ มาเอาไอ้ ฝุ่นใส่นะคะ นี่ค่ะเมื่อวาน
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพิ่นว่านะคะขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ว่านปุ๋ยตั้งขางนะคะเนาะจะได้มันก็ต้องว่านปุ๋ยเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นไง ต้องรองพื้นนะว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าที่ได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผา ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะ ทุกคน
นี่ค่ะ วิธีการของเขา
เราก็ต้องรองพื้น เพราะว่าเราไถกบก่อนเนาะค่ะ
ถ้าเฮาไถไว้แล้วรอบนึงเฮาปั่นไว้แล้วถ้าเฮาสิยกร่องนี่ เฮาเฮ็ดตั้งแต่ ปุ๋ยนะคะปุ๋ยเฮาหว่านหว่านรองพื้นตั้งแต่เฮาไถไถกบหรือหมูไก่ก็ได้เนาะค่ะเนาะใส่แล้วก็เอาขาดขาดจังซี่นะคะนั่นแหละแต่ว่าพยายามอย่าใส่เคมีเนาะค่ะเนาะข้างบนบนร่องนะคะนะถ้าเฮาใส่เคมีนี่นั่นแหละทุกคนบางคนถ้าถ้าไผบ่ถ้าไผบ่ต้องการเอารถน้อยใส่ในร่องจังซี่นะคะนั่นแหละถ้าเป็นรถใหญ่นะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะทุกคนจ๋าขอฝากเด้อค่ะเด้อ
ว่านปุ๋ยตั้งขางนะคะเนาะจะได้มันก็ต้องว่านปุ๋ยเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นไง ต้องรองพื้นนะ
ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผา ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ วิธีการของเขาถ้าขางจะสินี่พอเวลาเพิ่นโตมาแล้วเพิ่นก็เอาหากมากินคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้างบนนี่เฮาก็สิใส่ใส่ใส่ ใส่ฝุ่นเนาะค่ะเนาะใส่ฝุ่นพวกมูลหมู เพื่ออาจจะมาถือปุ๋ยเนาะค่ะเนาะถือปุ๋ยแล้วบัดนี้มันก็จะฮ้อนฮ้อนแล้วมันก็สิเหี่ยวลงเนาะค่ะเนาะเฮาก็ใส่ทั้งข้างเอาจังซี่เนาะค่ะ จะได้จังใดกะนี่นะคะนี่ค่ะ ก็ไถร่องให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮากะ มาเอาไอ้
ฝุ่นใส่นะคะ นี่ค่ะเมื่อวาน
หมูหรือหมูไก่ก็ได้เนาะค่ะเนาะใส่แล้วก็เอาขาดขาดจังซี่นะคะนั่นแหละแต่ว่าพยายามอย่าใส่เคมีเนาะค่ะเนาะข้างบนบนร่องนะคะนะถ้าเฮาใส่เคมีนี่นั่นแหละทุกคนบางคนถ้าถ้าไผบ่ถ้าไผบ่ต้องการเอารถน้อยใส่ในร่องจังซี่นะคะนั่นแหละถ้าเป็นรถใหญ่นะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะทุกคนจ๋าขอฝากเด้อค่ะเด้อมันเกิดขึ้นมามันก็สิถือโคมห่อนของปุ๋ยเฮาเข้มเนาะค่ะเนาะเขาก็จะเหี่ยวเฉาถ้าขางจังซี่นี่พอเวลาเพิ่นโตมาแล้วเพิ่นก็เอาหากมากินคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้างบนนี่เฮาก็สิใส่ใส่ใส่ ใส่ฝุ่นเนาะค่ะเนาะใส่ฝุ่นพวกมูลหมู
ว่านปุ๋ยตั้งขางนะคะเนาะจะได้มันก็ต้องว่านปุ๋ยเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นไง ต้องรองพื้นนะ
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพิ่นว่านะคะขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะนี่ค่ะ ก็ไถร่องให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮากะ มาเอาไอ้ ฝุ่นใส่นะคะ นี่ค่ะเมื่อวาน
กบอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะรอบแรกเขาไถไปก่อนวันนี้ก็ใส่กบอีกรอบสองนะคะ
เราก็ต้องรองพื้น เพราะว่าเราไถกบก่อนเนาะค่ะ
รองพื้นเนาะค่ะเนาะ รองพื้นจักน้อยๆเนาะค่ะว่าต้องรองหลายเนาะค่ะเพราะว่า แต่ว่าคันบ่ใส่ทั้งเทิงนี่ดีที่สุดเนาะค่ะเพราะว่าถ้าว่าเวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาจะสี่
รองพื้นนะคะทุกคน ร่องยาวเด้อค่ะ ร่องยาวอยู่เนาะค่ะ ว่านปุ๋ยตั้งขางนะคะเนาะจะได้มันก็ต้องว่านปุ๋ยเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นไง ต้องรองพื้นนะ
หมูหรือหมูไก่ก็ได้เนาะค่ะเนาะใส่แล้วก็เอาขาดขาดจังซี่นะคะนั่นแหละแต่ว่าพยายามอย่าใส่เคมีเนาะค่ะเนาะข้างบนบนร่องนะคะนะถ้าเราใส่เคมีนี่
นี่นะคะนี่ค่ะ ก็ไถร่องให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เข้ากะ มาเอาไอ้ ฝุ่นใส่นะคะ นี่ค่ะเมื่อวาน
เพราะว่าจังใดเฮากะ จังใดเฮากะปลูกไปแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้บอกไปจังใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาไปใส่อัน
เฮาก็ต้องรองพื้น เพราะว่าเราไถกบก่อนเนาะค่ะ
ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผ้า ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ วิธีการของเขาฝากอัน อันเบิ่งให้จบให้นำแน่ค่ะ <laughs> ฝากแหละทุกคนบางคนถ้าถ้าไผบ่ถ้าไผบ่ต้องการเอารถหน่อยใส่ในร่องจังซี่นะคะนั่นแหละถ้าเป็นรถใหญ่นะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะทุกคนจ๋าขอฝากเด้อค่ะเด้อรองพื้นเนาะค่ะเนาะ รองพื้นจักน้อยๆเนาะค่ะบ่ต้องรองหลายเนาะค่ะเพราะว่า แต่ว่าคันบ่ใส่ทั้งเทิงนี่ดีที่สุดเนาะค่ะเพราะว่าถ้าว่าเวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาจะซี่ฝากอัน อันเบิ่งให้จบให้นำแน่ค่ะ <laughs> ฝาก กบอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะรอบแรกเขาไถไปก่อนวันนี้ก็ใส่กบอีกรอบสองนะใส่ปุ๋ยเคมีเทิงๆนี่ มันสิทำให้เหี่ยวเนาะค่ะเนาะทำให้เหี่ยว ถ้าถ้าเฮามาใส่ใส่ปุ๋ยเคมีทั้งขางจังซี่นะคะ นะคะนั่นแหละพอไถกบแล้วเฮาเฮาก็หว่านรองพื้นไว้พอรองพื้นเสร็จแล้ววันนี้เฮาไถไปก็กลัวหญ้ามันจะเปื่อยเนาะค่ะเนาะหญ้ามันจะเปื่อยที่นี่ดินมันจะบ่ค่อยเข้มแห้งนะคะนะถ้าขางจังซี่นี่พอเวลาเพิ่นโตมาแล้วเพิ่นก็เอาหากมากินคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้างบนนี่เฮาก็สิใส่ใส่ใส่ ใส่ฝุ่นเนาะค่ะเนาะใส่ฝุ่นพวกมูลหมูนะคะนั่นแหละพอไถกบแล้วเฮาเฮาก็หว่านรองพื้นไว้พอรองพื้นเสร็จแล้ววันนี้เฮาไถไปก็กลัวหญ้ามันจะเปื่อยเนาะค่ะเนาะหญ้ามันจะเปื่อยที่นี่ดินมันจะบ่ค่อยเข้มแห้งนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพิ่นว่านะคะขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ใส่ปุ๋ยเคมีเทิงๆนี่ มันสิทำให้เหี่ยวเนาะค่ะเนาะทำให้เหี่ยว ถ้าถ้าเฮามาใส่ใส่ปุ๋ยเคมีทั้งขางจังซี่นะคะ รองพื้นเนาะค่ะเนาะ รองพื้นจักน้อยๆเนาะค่ะบ่ต้องรองหลายเนาะค่ะเพราะว่า แต่ว่าคันบ่ใส่เทิงๆนี่ดีที่สุดเนาะค่ะเพราะว่าถ้าว่าเวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาจะซี่
ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผ้า ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะทุกคน
นี่ค่ะ วิธีการของเฮารองพื้นเนาะค่ะเนาะ รองพื้นจักน้อยๆเนาะค่ะบ่ต้องรองหลายเนาะค่ะเพราะว่า แต่ว่าคันบ่ใส่เทิงๆนี่ดีที่สุดเนาะค่ะเพราะว่าถ้าว่าเวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาจะซี่
รองพื้นนะคะทุกคน ร่องเงาเด้อค่ะ ร่องเงาอยู่เนาะค่ะ ค่ะ เราก็ต้องรองพื้น
ใส่ปุ๋ยเคมีเทิงๆนี่ มันสิทำให้เหี่ยวเนาะค่ะเนาะทำให้เหี่ยว ถ้าถ้าเฮามาใส่ใส่ปุ๋ยเคมีทั้งขางจังซี่นะคะ ฝากอัน อันเบิ่งให้จบให้นำแน่ค่ะ <laughs> ฝากไปเลยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่บัดนี้เฮาไถกบรอบสองเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าว่าผู้ใดอัน ถ้าผู้ใดไอ้ที่สิเอารถไถใหญ่จังซี่นะคะนะ
ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผ้า ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วิธีการของเขา
ใส่ปุ๋ยเคมีเทิงๆนี่ มันสิทำให้เหี่ยวเนาะค่ะเนาะทำให้เหี่ยว ถ้าถ้าเฮามาใส่ใส่ปุ๋ยเคมีทั้งขางจังซี่นะคะ ไปเลยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่บัดนี้เฮาไถกบรอบสองเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าว่าผู้ใดอัน ถ้าผู้ใดไอ้ที่สิเอารถไถใหญ่จังซี่นะคะนะนะคะนั่นแหละพอไถกบแล้วเฮาเฮาก็หว่านรองพื้นไว้พอรองพื้นเสร็จแล้วบัดนี้เฮาไถไปก็กลัวหญ้ามันจะเปื่อยเนาะค่ะเนาะหญ้ามันจะเปื่อยที่นี่ดินมันจะบ่ค่อยเข้มแห้งนะคะมันเกิดรองพื้นเนาะค่ะเนาะ รองพื้นจักน้อยๆเนาะค่ะบ่ต้องรองหลายเนาะค่ะเพราะว่า แต่ว่าคันบ่ใส่เทิงๆนี่ดีที่สุดเนาะค่ะเพราะว่าถ้าว่าเวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาจะซี่
ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผ้า ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ
วิธีการของเฮารองพื้นเนาะค่ะเนาะ รองพื้นจักน้อยๆเนาะค่ะบ่ต้องรองหลายเนาะค่ะเพราะว่า แต่ว่าคันบ่ใส่เทิงๆนี่ดีที่สุดเนาะค่ะเพราะว่า ถ้าว่าเวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาจะซี่
รองพื้นนะคะทุกคน ร่องเงาด้วยค่ะ ร่องเงาอยู่เนาะค่ะ ค่ะ เราก็ต้องรองพื้น เพราะว่าเราไถกบก่อนเนาะค่ะ
ใส่ปุ๋ยเคมีเทิงๆนี่ มันสิทำให้เหี่ยวเนาะค่ะเนาะทำให้เหี่ยว ถ้าถ้าเฮามาใส่ใส่ปุ๋ยเคมีทั้งขางจังซี่นะคะ ฝากอัน อันเบิ่งให้จบให้นำแน่ค่ะ <laughs> ฝากไปเลยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่บัดนี้เฮาไถกบรอบสองเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าว่าผู้ใดอัน ถ้าผู้ใดไอ้ที่สิเอารถไถใหญ่จังซี่นะคะนะ
ว่าฝนตกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ปูเนาะค่ะเนาะปูผ้า ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ
วิธีการของใส่ปุ๋ยเคมีเทิงๆนี่ มันสิทำให้เหี่ยวเนาะค่ะเนาะทำให้เหี่ยว ถ้าถ้าเฮามาใส่ใส่ปุ๋ยเคมีทั้งขางจังซี่นะคะ ไปเลยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่บัดนี้เฮาไถกบรอบสองเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าว่าผู้ใดอัน ถ้าผู้ใดไอ้ที่สิเอารถไถใหญ่จังซี่นะคะนะนะคะนั่นแหละพอไถกบแล้วเฮาเฮาก็หว่านรองพื้นไว้พอรองพื้นเสร็จแล้วบัดนี้เฮาไถไปก็กลัวหญ้ามันจะเปื่อยเนาะค่ะเนาะหญ้ามันจะเปื่อยที่นี่ดินมันจะบ่